สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจวันนี้ดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารนวัตกรรมศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาโรจน์บัวศรีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเขตวัฒนาทรงเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยครบรอบ สิบห้า ปีสู่การศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน อี เอส ดี เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ เจ็ดสิบ พรรษา และเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ที่เกิดจากการดำเนินการตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ทั้งเป็นโอกาสสำคัญในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยและประถมศึกษาตอนต้น มีผู้เข้าร่วมงานประชุมกว่า หกร้อย คน กิจกรรมหลักประกอบด้วยการบรรยายพิเศษจากนักการศึกษาและนักวิทยาศาสตร์ทั้งในประเทศและต่างประเทศและการนำเสนอผลงานวิจัยและแนวปฏิบัติที่ดีของครูและบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการที่แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จ โอกาสนี้ทรงฟังบรรยายพิเศษจากนายโทเบียสเอิร์นผู้บริหารจากโครงการนักวิจัยน้อยสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกล่าวว่า โครงการนี้มุ่งลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำการทำงานร่วมกับครูและผู้ดูแลเด็กเพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่แท้จริงที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้การเรียนรู้ด้าน สเต็ม ในช่วงวัยเด็กไม่เพียงแค่จุดประกายความอยากรู้เท่านั้นแต่ยังส่งเสริมการพัฒนาด้านภาษาการพูดการเรียนรู้เฉพาะบุคคลและการควบคุมตัวเองเราควรให้ความสำคัญกับครูส่งเสริมการฝึกอบรมและการพัฒนาการทำงานเป็นทีม
I would now like to in Germany, our mission, our work and recurring themes. A lot of Rainbow imagine the future. The what? Collecting litter. They
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานและความก้าวหน้าโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยครบรอบ สิบห้า ปี โครงการนี้เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มี แปด องค์กรทำงานร่วมกันได้แก่ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา บริษัทนานมีบุ๊กจำกัด สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กลุ่มบริษัทบีกริม และมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ตลอด สิบห้า ปีได้ขยายงานครอบคลุมโรงเรียนในระดับปฐมวัยทั่วประเทศกว่า สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย โรงเรียน และตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ขยายผลเพิ่มสู่ระดับประถมศึกษา สำหรับการดำเนินงานในระยะต่อไป มุ่งเน้นการพัฒนาและต่อยอด พร้อมขยายแนวทางการจัดการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนส่งเสริมให้โรงเรียนจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น พัฒนาเนื้อหาใหม่ มีการอบรมครูรุ่นใหม่ผ่านสื่อออนไลน์และวิดีโอทางไกล ผ่านกิจกรรมและนวัตกรรมการเรียนรู้และสื่อการสอนออนไลน์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยรักการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ตั้งแต่วัยเยาว์ พัฒนาครูนักเรียนและเครือข่ายท้องถิ่น ให้ร่วมขับเคลื่อนการศึกษาเพื่อความยั่งยืนยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยให้เชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกต่อไป
ทุกวันเลยค่ะ พบว่าจากโพสต์มานี้ทำให้หนูเข้า
เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำผู้แทนเทศบาลที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบลที่ได้รับการคัดเลือกเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลน่าอยู่อย่างยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัล ในโอกาสนี้ผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้ว่าราชการจังหวัดของหน่วยงานที่ได้รับรางวัลพร้อมด้วยผู้บริหารกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมและผู้เกี่ยวข้องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่นางจางลี่เอียนผู้นำคนสำคัญของสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาวิชาชีพการพยาบาลและสุขภาพประชาชน วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณพระที่นั่งมูลสถานบรมอาสน์พระบรมมหาราชวังพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์ทัศนาบุญทองเลขาธิการมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์นำนางจางลี่เอียนอายุ หกสิบเจ็ด ปีผู้นำคนสำคัญของสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาวิชาชีพการพยาบาลและสุขภาพประชาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากผลงานที่มีความโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์จนเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติเป็นผู้นำของวิชาชีพการพยาบาลในการขยายและพัฒนาคุณภาพบริการการพยาบาลการวิจัยทางการพยาบาลการตอบสนองนโยบายด้านสุขภาพของรัฐบาลโดยเฉพาะพัฒนางานการพยาบาลด้านสาธารณภัยเพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบภัยพิบัติซึ่งเป็นงานด้านมนุษยธรรมและช่วยส่งเสริมสัมพันธภาพระหว่างประเทศที่สำคัญ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแสดงความชื่นชมแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลและผู้เกี่ยวข้อง
ขอแสดงความยินดีต่อมาดามจางลี่เอียน ผู้ได้รับรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการทำงานอย่างกล้าหาญ มุ่งมั่นเสียสละในการช่วยชีวิตและบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ ในสาธารณรัฐประชาชนจีนมาอย่างยาวนาน และในต่างประเทศหลายครั้ง เป็นการทำงานท่ามกลางความยากลำบากและเสี่ยงอันตราย ด้วยจิตเจตนาที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริง งานของท่านยังช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศ มาดามจางลี่เหียนได้คิดพัฒนาคุณภาพงานบริการ พยาบาลด้วยการพัฒนาความสามารถของพยาบาล การสนับสนุนให้พยาบาลสร้างและใช้นวัตกรรม ริเริ่มให้มีพยาบาลอาสาสมัคร หรือจิตอาสาช่วยดูแลสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางและผู้ป่วยระยะสุดท้าย ท่านได้จัดทำโครงการเพื่อการปฏิรูปชนบทและลดความยากจน โครงการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพในประเทศของท่าน เพื่อการพัฒนาสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม
รางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดามจางลี่เอียนจากสาธารณรัฐ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ตลอดจนประสบนิกรชาวไทยเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติยศให้เป็นที่รู้จักไปยังนานาประเทศ มูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงรับเป็นองค์ประธานมูลนิธิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับเป็นองค์ประธานมูลนิธิจนถึงปัจจุบัน เริ่มจัดพิธีพระราชทานรางวัลตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีแห่งการเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนับถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี คัดเลือกผู้ประกอบกับผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลหรือการผดุงครรภ์วิชาชีพจากประเทศต่างๆทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติก่อให้เกิดประโยชน์แก่มวลมนุษย์ในด้านสาธารณสุขและคุณภาพชีวิตของประชาชนเพื่อรับพระราชทานรางวัลปีละหนึ่งรางวัลเป็นประจำทุกปี ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเลี้ยงน้ำชาเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลณพระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬารในพระบรมมหา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดสุวรรณดารารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยา เมื่อเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าหน้าอาสน์สงฆ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสุวรรณวชิโรภาสทศมินทราธิราชบพิตรพระประธานพระอุโบสถ ทรงกราบ ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา เสร็จแล้วนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนากราบทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์ จบแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิมแล้วทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง พระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรม เมื่อพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จแล้วเสด็จไปทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก เสร็จแล้วพระราชทานพระวโรกาสให้นายประพันธ์เตรียมบุปผารองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากราบทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงพระอารามเฝ้ารับพระราชทานของที่ระลึก จากนั้นเสด็จไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์ ในโอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารารามถวายพระพุทธสุวรรณวชิโรภาสทศมินทราธิราชบพิตรจำลองแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสร็จแล้วทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถเสด็จไปยังพระวิหารทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธวชิรญาณบพิตร วัดสุวรรณดารารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เดิมชื่อวัดทองสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายโดยสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดทองขึ้นใหม่ทั้งหมดพร้อมพระราชทานนามว่าวัดสุวรรณดารารามเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกและพระบรมราชชนนี ที่ผ่านมาสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายและทรงให้มีการบูรณปฏิสังขรณ์ทำนุบำรุงเสนาสนะต่างๆภายในวัดมาโดยตลอดจวบจนถึงปัจจุบัน วัดสุวรรณดารารามจึงนับเป็นวัดที่มีความสำคัญประจำราชวงศ์จักรี ภายในวัดประกอบด้วยสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายและสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแต่ไม่มีชื่อเป็นทางการ ต่อมาในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าพระพุทธสุวรรณวชิโรภาสทศมินทราธิราชบพิตรมีความหมายว่าพระพุทธปฏิมากรทรงรัศมีแห่งทองและเพชรอันพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบทรงบูชา เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอิน เมื่อเสด็จขึ้นพระที่นั่งวโรภาสพิมานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะเทวดารักษาพระมหาเศวตฉัตรทรงกราบ แล้วเสด็จลงจากพระที่นั่งวโรภาสพิมาน เสด็จไปยังท่าเทียบเรือพระที่นั่งพระราชวังบางปะอินเพื่อประทับเรือยนต์พระที่นั่งเสด็จไปยังวัดนิเวศธรรมประวัติ เมื่อเสด็จถึงเสด็จเข้าพระอุโบสถสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าหน้าอาสน์สงฆ์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสพระประธานพระอุโบสถทรงกราบ จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้ว ทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิมแล้วทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเมื่อพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จแล้วเสด็จไปทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก เสร็จแล้วพระราชทานพระวโรกาสให้นายสมชายพิสิทธิ์กุลสุนทรไวยาวัจกรวัดนิเวศธรรมประวัติกราบทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงวัดเฝ้ารับพระราชทานของที่ระลึก จากนั้นเสด็จไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์ ในโอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรม วัดนิเวศธรรมประวัติถวายพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสจำลอง เสร็จแล้วทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้า แล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถเสด็จไปยังมณฑลพิธีถวายผ้าป่าทรงรับผ้าไตรจากหม่อมราชวงศ์ดำรงดิษฐ์ดิศกุลแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าป่าทรงวางผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าเจ้าอาวาสวัดพิจารณาผ้าป่าเสร็จแล้วประทับเรือยนต์พระที่นั่งเสด็จกลับ วัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศใต้ตำบลบ้านเลนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เพื่อทรงใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปแปรพระราชฐานมาประทับยังพระราชวังบางปะอินโดยให้ช่างชาวตะวันตกออกแบบแผนที่และแผนผังของโบสถ์พร้อมกับสร้างถาวรวัตถุภายในพระอุโบสถศาลาการเปรียญหมู่กุฏิกำแพงซุ้มประตูหอระฆังและอาคารทุกหลังให้ผสมผสานตามรูปแบบศิลปะสมัยโกธิกที่ชาวตะวันตกนิยมสร้างเป็นศาสนสถานในศาสนาคริสต์อันเป็นศิลปะสมัยกลางของยุโรปที่เน้นการผสมผสานสถาปัตยกรรมความสวยงามของไทยและตะวันตกได้อย่างลงตัว ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสเป็นพระประธานซึ่งเป็นพระปฏิมากรประทับนั่งขัดสมาธิเพชรและพระอรหันตสาวกคือพระโมคคัลลานะอยู่ทางซ้ายและพระสารีบุตรอยู่ทางขวา เบื้องหน้าเป็นที่ประดิษฐานพระนิรันตรายภายในมีความสงบตามแบบวัดในพระพุทธศาสนาการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าวัดนิเวศธรรมประวัติและมีการสมโภชครั้งใหญ่ด้วย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ทรงคุณวุฒิได้รับปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน ห้า คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจาก หก คณะจำนวน สองพันสี่ร้อยสิบห้า คน โอกาสนี้มอบโอวาทความว่าเชื่อว่าแต่ละคนคงมีความตั้งใจปรารถนาที่จะนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าสมกับยุคสมัยซึ่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในการนี้หากบัณฑิตจะนำความรู้ที่ได้ศึกษามาไปผสมผสานกับภูมิปัญญาของชุมชนท้องถิ่นและของชาติก็จะเป็นการต่อยอดจากพื้นฐานอันดีที่มีอยู่ให้เป็นนวัตกรรมที่ก้าวหน้าและสอดคล้องกับวิถีชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงไปได้ นอกจากนี้แต่ละคนพึงระลึกไว้เสมอว่าการสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยีควรจะต้องมีความสอดคล้องกับการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมคือต้องส่งเสริมซึ่งกันและกันและดำเนินควบคู่กันไป ข้อสำคัญต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมความสุจริตและความรับผิดชอบต่อสังคมโดยมีประโยชน์ของส่วนรวมประเทศชาติเป็นเป้าหมายสูงสุด หากบัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาปรับใช้ในการทำงานแต่ละคนก็จะสามารถสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลีค่ายนวมินทราชินีกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นอกจากนี้มีผู้แทนส่วนราชการหน่วยงานทูตทหารต่างประเทศร่วมวางพวงมาลา สงครามเกาหลีเกิดขึ้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม องค์การสหประชาชาติได้ร้องขอให้ประเทศสมาชิกเข้าร่วมรบเพื่อยุติความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ไทยเป็นประเทศแรกที่ส่งกำลังพลเข้าร่วมรบกับกองกำลังของสหประชาชาติณสมรภูมิเกาหลีและสร้างวีรกรรมทำการรบอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและสละเลือดเนื้ออย่างสมเกียรติเพื่อทำรงไว้ซึ่งสันติสุขและเสรีภาพของประชาชนทั่วโลก ในครั้งนั้นมีกำลังพลเสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบหก นายรัฐบาลจึงสร้างอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลีขึ้นณค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรีเพื่อให้รำลึกถึงวีรกรรมของทหารไทยในสงครามเกาหลี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ